นี่แม่ก้อยให้เพื่อนๆดูหลังจากที่เราฉีดสูตรไล่แมลงสูตรนี้ไปเห็นไหมคะ หนอนอยู่ไม่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยจะพาเพื่อนๆมาทำสูตรไล่แมลงสูตรนี้สังหารยกสวนยกไร่นี่แม่ก้อยเห็นอะไรคะแวบๆเนี่ย อากาศร้อนนี่เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนจ๋ามดนะ ที่หลังใบถั่วก็มีค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยขาวๆออกเหลืองๆค่ะเพื่อนจ๋าเพี้ยอ่อนค่ะยอดอ่อนของใบมะนาวค่ะนี่ก็มีพวกหนอนผีเสื้อนะคะมากวนยอดมะนาวอ่อนๆของเพื่อนๆเช่นกันค่ะ วันนี้แม่ก้อยขอพาเพื่อนๆมาทำสูตรไล่แมลงสูตรนี้สูตรเด็ดใช้ครั้งเดียวสังหารยกสวนยกไร่นะคะวัสดุอุปกรณ์ของเราจ้าใบสะเดานะคะเพื่อนจ๋าเขียวๆแก่ๆกันเลยนะคะแม่ก้อยให้เพื่อนๆนะคะใช้สามขีดนะคะต่อไปค่ะเราใช้ใบยี่โถนะคะเพื่อนๆไม่มีไม่เป็นไรนะคะแต่เนื่องจากใบยี่โถนะคะจะมีกลิ่นที่เหม็นมากๆนะคะแมลงเกลียดนะคะค่ะนี่คือกิ่งก้านของใบสะเดานะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นนะคะมะนาวนะคะจะปรับให้สูตรไล่แมลงของเราครั้งนี้นะคะเป็นน้ำด่างนะคะเป็นทั้งสารจับใบนะคะเป็นยาไล่แมลงนะคะแล้วก็เป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ได้ด้วยนะคะอันดับต่อไปค่ะไล่แมลงอย่างเห็นผลนะคะสูตรนี้นะคะแม่ก้อยใช้น้ำยาล้างจานนะคะเพื่อนๆใช้น้ำขี้เถ้าหรือน้ำด่างแทนได้นะคะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะแม่ก้อยขอนะคะเด็ดใบนะคะใบยี่โถแล้วก็ใบสะเดาก่อนนะคะแม่ก้อยขอรูดใบสะเดาก่อนเลยนะคะ สูตรนี้นะคะเราจะต้มนะคะวัตถุดิบทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนจ๋าแม่ก้อยเด็ดใบสะเดาเรียบร้อยแล้วนะคะมาที่อันดับต่อไปค่ะเราเด็ดใบยี่โถนะคะเราใช้แต่ใบนะคะในยี่โถนะจ๊ะนี่ดอกยี่โถเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนจ๋าใบยี่โถนะจ๊ะอ่ะรูดเลยค่ะเพื่อนจ๋าใบยี่โถนี่ใครบ้านใครนะคะที่ว่าหนูเยอะนะคะไปฉีดตามที่มีหนูนะคะมีแมลงนะไปอยู่นะหนูนี่เกลียดมากเลยแม่ก้อยเด็ดใบยี่โถเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะต่อไปนะคะเรามาใช้นะคะท่อนกิ่งนะคะนี่เป็นกิ่งของสะเดานะคะเพื่อนจ๋าที่ให้รสขมมากๆค่ะแมลงเกลียดเลยนะคะนี่เราตัดเลยนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่คนใช้ปลอดภัยนะคะแต่แมลงเกลียดมากนะแม่ก้อยตัดกิ่งสะเดาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็ทุบเลยนะคะทุบ กิ่งก้านของใบสะเดาแม่ก้อยขอบอกนะคะสูตรนี้นะคะแค่เพื่อนๆต้มนะคะกลิ่นขมนี่หอมไปทั่วหมู่บ้านเลยค่ะสูตรนี้นะคะแม่ก้อยทุบนะคะให้แตกละเอียดแล้วนะคะนี่น้ำให้เดือดพอประมาณนะคะนี่เลยจ้าใส่ใบสะเดาลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราใส่เลยค่ะ ใบยี่โถเลยจ้า ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ให้มันเข้มข้นนะคะนี่ ท่อนนะคะ หรือกิ่งของใบสะเดานะคะ สุดยอดนะคะ สูตรเด็ดก็อยู่ตรงนี้ท่อนกิ่งของสะเดานะคะ คือถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ไม้สะเดานี่จะเป็นไม้ที่เขาไปทำคานบ้านนะคะ เพื่อไม่ให้ปลวกมารบกวนนะคะ เป็นสูตรโบราณเลยนะคะ เพื่อนจ๋าเนี่ย สมัยก่อนเขาทำบ้านไม่ให้ปลวกขึ้นบ้านนะคะ เขาใช้นะคะ ต้นสะเดานะคะ มาทำเป็นคานบ้านเลยค่ะ นี่ก็จะเคี่ยวนะคะ เป็นเวลา สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อนจ๋าเพื่อสกัดนะคะ เอาสารสกัดไปไล่แมลงนะคะครบ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆขาสูตรไล่แมลงขั้นสังหารนะคะ สูตรนี้นะคะ ยับยั้งเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะคะ และไวรัสตัวร้ายนะคะ ที่แอบแฝงอยู่ในดินนะคะ ก่อนที่เราจะไปผสมใช้สูตรไล่แมลงขั้นสังหารครั้งนี้นะคะ แม่ก้อยขอบอกถึงประโยชน์ของใบสะเดาสูตรนี้เลยนะคะ ในใบสะเดานะคะ มีสารเกดูนิน มีสารนิมโบลิดี ทั้งในใบและเมล็ดนะคะ มีสรรพคุณนะคะ ในการไล่แมลงขั้นสูงนะคะกำจัดได้ทั้งแมลงหนอนเพี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็บ หมัด เหาโลนนะคะ มดแมลงค่ะ เก็บเกลี้ยงด้วยสูตรนี้เลยค่ะ และยังแก้อาการนะคะ โรคแคงเกอร์ในมะนาวได้เป็นอย่างดี เชื้อราในดิน เชื้อไวรัสในดินนะคะ ในใบสะเดานะคะ ยังมีแร่ธาตุสารอาหารนะคะ ดังต่อไปนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน วิตามิน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง แคลเซียม วิตามินซี ธาตุเหล็ก และฟอสฟอรัสในการเร่งดอกค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็มากรองก่อนนะคะเพื่อนจ๋าช้อนพร้อมนะคะ หม้อพร้อมเลยนะคะ เทสารสกัดจากใบสะเดาสูตรพิเศษกันเลยค่ะ ต้นไม้ไหนเหมือนโทรมๆนะคะ เพื่อนจ๋าใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ เขาจะค่อยๆฟื้นคืนนะคะ คือจะเป็นคล้ายๆกับเป็นการดีท็อกซ์สารพิษที่ตกค้างอยู่ในต้นพืชผักของเรานะคะ ไปดูเต็มหรือยัง โอ้สีเข้มข้นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าไล่แมลงสูตรนี้นะคะ ก็จะมีรสขมนะคะ แล้วก็รสฝาด แล้วก็รสเบื่อเมานะคะเพื่อนจ๋าใส่กลวยลงไปเลยนะคะ น้ำเราใส่ไปแล้วครึ่งนึงนะคะ อันดับต่อไปค่ะ น้ำจากใบสะเดาสูตรพิเศษเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่างละครึ่งนี้จะเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ ค่ะตามหลักนะคะ สัดส่วนนี้นะคะ น้ำครึ่งนึงหัวเชื้อจากใบสะเดาครึ่งนึงนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปฉีดราดรดนะคะ พืชผักได้เลยนะคะ แต่แม่ก้อยต้องการนะคะ ให้เข้มข้นนะคะ แม่ก้อยใช้นะคะ น้ำยาล้างจานเติมลงไปนะคะ อีกหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำยาล้างจานค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ นิดเดียวนะคะเพื่อนจ๋าไม่ต้องเยอะนะคะ เป็นสารจับใบได้ดีมากค่ะเพื่อนจ๋าทำให้กลิ่นของสะเดานะคะ และธาตุสารอาหารนะคะ ยังเกาะอยู่ตามกิ่งก้านใบและลำต้นนะคะ ทานค่ะอย่าลืมนะคะ เราบีบน้ำมะนาวใส่ด้วยนะคะ บีบใส่ลงไปเลยจ้านี่ เขาก็จะให้กลิ่นเป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะก็จะสามารถไล่แมลงอีกบางตระกูลได้เช่นกันนะคะแล้วเราก็ปิดฝาให้สนิทเลยค่ะนี่นี่เป็นอัตราส่วนแบบเข้มข้นเห็นผลนะคะทีนี้แม่ก้อยจะพาเพื่อนๆไปใช้อัตราส่วนแบบเจือจางแต่เห็นผลเช่นกันนี้แม่ก้อยใช้สป๊อกกี้นะคะที่ฉีดพ่นขนาดใหญ่นะคะแม่ก้อยเติมน้ำมาแล้วนะคะสามส่วนนะคะแล้วเราใช้นะคะหัวเชื้อจากนี่นะคะ
ทีนี้นะคะ
ใบสะเดานะคะหนึ่งส่วนใส่ อย่าไล่แมลงกันเลยค่ะฉีดพ่นตัวนี้นะคะสองลิตรนะคะแม่ก้อยใช้สองแก้วนะคะ
ที่
อีกแก้วหนึ่งค่ะ อันดับต่อไปนะคะเราใช้นะคะมะนาวนะคะบีบใส่เลยนะคะสองลูกนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาให้สนิทเลยนะคะจ้า เสร็จแล้วนะคะเราก็ไปราดรถนะคะฉีดพ่นกันเลยนะคะช่วงเวลาที่เหมาะสมในการไล่แมลงนะคะก็เป็นยามเย็นแบบนี้เลยนะคะแม่ก้อยขอใช้แบบสูตรเข้มข้นก่อนนะคะ เรามาที่เป้าหมายของเราเลยนะคะต้นถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนขาฉีดเลยค่ะนี่จ้ะสูตรไล่แมลงของเรานะคะ ฉีดเลยค่ะ ฉีดคลุมให้ทั่วเลยนะคะ ลำต้นนะคะกิ่งก้านใบค่ะนี่สูตรนี้นะคะกำจัดเชื้อไวรัสในดินได้ดีเชื้อราได้ด้วยนะคะฉีดให้เต็มที่เลยค่ะเพื่อนจ๋า นี่ เห็นไหมคะ ฉีดครั้งเดียวค่ะเพื่อนขา โอ้โห นิ่งทันใจมากเลยค่ะไม่ต้องมานับวินาทีกันเลยค่ะ โอ้เห็นผลมากๆเลยนะคะเนี่ยสูตรนี้ค่ะ อ่าฉีดให้คลุมไว้ให้ทั่วเลยนะคะ นี่ฉีดลงดินด้วยนะคะกำจัดเชื้อราเชื้อไวรัสทางดินค่ะ เห็นไหมคะนี่เพี้ยอ่อนนะคะมาอาศัยนี่อยู่ตามซอก ของใบพริกเห็นไหมคะ อ่าฉีดเลยค่ะไล่เพี้ยไล่หนอนไล่แมลงนะคะ อ่ะดูสิคะดูที่ยอดสิคะ นี่เกลี้ยงเลยค่ะ กระเด็นกระดอนไปแล้วนะคะนี่ นี่ต้นหนึ่งนะคะยอดมะนาวอ่อนๆค่ะ นี่ตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะปล่อยไว้นะคะตัวเบ้อเร่อเลยฉีดเลยนะคะ อ่า ฉีดคุมทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนขานี่แม่ก้อยให้เพื่อนๆดูหลังจากที่เราฉีดสูตรไล่แมลงสูตรนี้ไปเห็นไหมคะนอนอยู่ไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆขาดูเห็นไหมนี่ดูสิคะนี่เมื่อกี้ยังนอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะหลบกันไปเลยช่วงไหนที่ระบาดมากนะคะเราใช้ทุกวันนะคะสูตรไล่แมลงสูตรนี้นะคะเพื่อนจ๋าว
กวางตุ้งนะคะอยากให้งามๆนะคะฉีดพ่นสูตรนี้ลงไปเลยค่ะ แดงดีอย่างนี้นะคะแหมฉีดพ่นไปเลยค่ะ
ใบใต้ใบนะคะแล้วก็ฉีดลงดินด้วยนะคะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย